นึกว่าห้องน้อย
ถ้าจีน
เอาวางไว้
เข้าไม่ได้
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีห้องธรรมดา คนไข้แบบนั่งรอกัน ที่เป็นโสม แล้วก็ลองเหล้าจีนนะ Chinese wine white wine ฮ่องกงที่เราคิดว่าไม่เฮ้ยมองมาไม่เห็นอะไรเลยขึ้นมาเนี่ยนี่เป็นตึกเหมือนออฟฟิศแต่นี่คือคลินิกเสริมสวยมีนวดหน้านวดตัวนวดอะไร นี่คือธุรกิจฮ่องกงเป็นแบบนี้หมดเลย
ครับนี่เป็นภาพถ่ายของคุณหมอฟง ที่ถ่ายคู่กับ คนไข้ ระดับ VIP ชาวฮ่องกง
60%เขารู้ว่าเนี่ยจะเป็นอะไร แต่การที่เข้ามากดเช็คอย่างเงี้ยเพื่อ
นี้เดี๋ยวจะไปทาน ฮอตพอตอลังการร้านนี้ครับ
จะได้กินต่อได้
ช่วยเรื่องอาหารได้เหรอ ไม่มันมียาแก้แพ้แบบแพ้อาหาร
ถามคุณหมอถามคุณหมอ ตอนนี้ไม่เห็นใครแล้ว จะได้กินค่ะอะไรอย่างเงี้ย ควันมันเริ่มกระจายทั่วถึง
Same, this one same, and this one cuttlefish.
Cuttlefish.
Yeah. 係講一講。
ให้มันนิ่มนะให้มันกรอบๆ4-5มันจะกรุบๆนะครับเนี่ยทั้งนุ่มทั้งกรุบรสชาติมันจะอร่อย มันได้ฟองเต้าหู้แล้วมันได้รสน้ำซุปเข้าปากเราสุดยอดครับ
อยากทายาค่ะ
แค่นี้เดียวนะ
ครับเช้าวันที่3เช้านี้เรามีโปรแกรมจะไปทานห่านย่าง ที่คิดว่าอร่อยสุดๆในฮ่องกงอร่อยกว่าร้านดังอีกนะครับ ไปเลยครับ เป็นร้านระดับมิชลินดาวเดียวอีกร้านหนึ่งครับ
ใครจะถ่ายรูปไหม นะ
มาแล้วครับจานแรกเป็นห่านย่างฮ่องกง ถือว่าสุดยอด ของร้านนี้ครับ
ใครจะใช้ตะเกียบ
ครับ ห่านย่างร้านนี้ลุงคิดว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดร้านหนึ่งในฮ่องกง ในราคาที่ไม่แพงนักตกตัวละประมาณ400เหรียญฮ่องกงครับ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย เราก็ขึ้นรถรางเพื่อชมเมือง ฝั่งฮ่องกงกันครับ ขามาฝั่งฮ่องกง เราใช้วิธีนั่งรถไฟใต้ดินมา ในตอนกลับ เรามีเวลาเดินเล่น เลยเลือกกลับทางเรือเฟอร์รี่ ซึ่งใช้เวลาไม่มากนัก กับบรรยากาศรอบๆอ่าวฮ่องกงครับ จนได้เวลาพอสมควรจากการเดินเล่น ชมวิวรอบๆเราก็ไปทานอาหารมื้อเที่ยงซึ่งเลทหน่อย ไปเกือบบ่าย 2 โมง โดยเราได้จอง ไว้ที่ โรงแรมเชอราตันเป็นติ่มซำที่อร่อยที่สุดอีกร้านหนึ่งในฮ่องกงครับ
อันนี้เป็น signature dish ของเชอราตันที่นี่นะครับ ข้างล่างนี่เป็นพายอบมานุ่มพอดี ข้างบนนี้เป็นเป๋าฮื้อพอดีคำพายจะนุ่มเป๋าฮื้อจะละมุนละไมลิ้นมาก อันนี้สุดยอดสุดยอดหากินที่อื่นยากมาก
พริกมีสี่แบบครับอาจารย์
พริกมีสี่แบบนี่สำหรับจิ้มอันนั้นซอส XO ได้พริกสี่แบบนี้น้ำมันพริก กินทั้งอย่างเงี้ยเราแป้งแบบนี้จิ้มมันเค็มๆแบบนี้แล้วจะอร่อยเราจะ ใช่ไหม พูดให้หมดเลย กินไหวไหม อาจารย์ทำได้ก็ดี
หลังจากที่เราทานอาหารเป็นที่เรียบร้อย เรามีเวลาพอเราก็มาเดินเล่นกันรอบๆบริเวณแถวนั้น เพื่อรอ เช็ค อิน นำกระเป๋าขึ้นเครื่องไปก่อน ที่สถานีเอ็กเพรสครับ เราสะดวกสบายมากคือเราเช็คอินบริเวณในเมืองก่อน แล้วเราก็เดินตัวปลิวไปสู่สนามบิน คณะเรา เดินจนรู้สึกท้องเริ่มหิว เลยแวะหาอะไรทานเบาๆกันก่อนครับ การท่องเที่ยวทริปนี้ที่ฮ่องกง มาตะลุยชิมกันจนเป็นที่อิ่มหนำสำราญและอร่อย ลุงขอขอบคุณ A-LIFE ใช้ชีวิตดีๆแบบเกรด A กับ A-LIFE นะครับ สนใจ อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ลองติดต่อหรือสอบถามได้ตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าคงได้พบกันอีก